สวัสดีครับ วันนี้ครู narong จะมา ให้พวกเราได้ศึกษา การวัด ค่า เครื่องวัดสัญญาณนะครับ อันนี้ก็เป็น SWR meter ในที่นี้ก็จะมาให้ดูก็คือสองเครื่อง ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องส่ง เครื่องส่งก็จะมีตั้งแต่วิทยุสื่อสารนะครับ อันนี้ก็คือมีหลายรุ่น หลายขนาด อันนี้เครื่องส่งวิทยุชุมชนขนาดเล็ก อันนี้ก็เป็นเครื่องวิทยุคมนาคมนะครับ ที่ตำรวจทหารอปพล นักวิทยุสมัครเล่น กู้ภัยนะครับ ที่เขาใช้ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็น dummy load นะครับ dummy load ก็คือจะมีขนาดต่างๆ อันนี้เป็น dummy load นะครับ dummy load ขนาดต่างๆ เอาเอาตัวต้านทานมาทำ dummy load ก็คือจะมีค่าความต้านทานที่ ห้าสิบ โอห์ม ถ้าไม่ใช้ dummy load ก็จะเป็นเสาอากาศ ก็คือเขาก็จะเอาติดตั้งกับวิทยุลักษณะแบบนี้ในการใช้งานจริงนะครับ
พิมพ์เหมือนเมียผู้ใดน้อย
แต่ เราจะมาวัดกำลังส่งวัดค่า SWR วัดค่า Reflect ของ เครื่องคมนาคมนะครับ หรือว่าเครื่องวิทยุนี่ เราก็ต้องใช้ dummy load นะครับ dummy load ก็คือจะไม่ทำให้ สัญญาณแพร่กระจายออกไปด้านนอกนะครับ ก็คือเขาจะ เป็น dummy นะครับ เป็น dummy ก็คือทำให้ไม่เกิดการแพร่กระจายขึ้น ซึ่งค่าของเขาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ โอห์ม ตัวนี้ก็คือเอาตัวต้านทาน ห้าร้อย โอห์ม สิบ ตัวขนานกัน ก็จะได้ตามกฎของโอห์มนะครับ ตามการต่อตัวต้านทานแบบขนาน ก็คือจะมีค่า ห้าสิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสายวัดนะครับ สายวัดหรือว่าสายนำสัญญาณ หรือว่าสายส่งสัญญาณนะครับ ก็จะเข้าหัวตาม
เห็นแต่เหนียงมึงนี่
รูปแบบต่างๆว่า หัวของเขาก็จะใช้งานกับรูปแบบไหนนะครับ ในที่นี้ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ มีหลายขนาด ตัวนี้ก็จะเป็นใช้วัดวิทยุชุมชนนะครับ ในสถานีวิทยุ R Radio นะครับ สายก็จะเบอร์ใหญ่ขึ้น ขนาดสายก็จะใหญ่ขึ้น ซึ่งตัวนี้ สายก็จะลอกไปแล้ว ก็จะเป็นสาย อาร์ จี แปด นะครับ อาร์ จี แปด ตัวนี้ อาร์ จี แปด แต่ว่าหัวตัวนี้เป็น พี แอล ตัวนี้เป็น N-type นะครับ อันนี้ก็วัดวิทยุสื่อสารขนาดเล็กก็ต่อใส่กับเครื่องวัดสัญญาณนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น พี แอล กับ พี แอล นะครับ ก็จะมีหลายขนาดนะครับที่นำมาใช้ แต่ในวันนี้จะใช้สายเส้นนี้นะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นเขาเรียกว่า บี เอ็น ซี นะครับ บี เอ็น ซี เราก็จะใส่เข้าไปกับเครื่อง วัดสัญญาณของเรานะครับ จากนั้น <coughs> อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่คือจะเอาเอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้มาใช้ในการวัด ด้านหลังของเขานะครับ ด้านหลังของเขา ก็จะมีคำว่า output antenna เอ เอ็น ที มาจาก antenna นะครับ antenna ก็คือ สายอากาศ ตัวนี้จะมา ที อาร์ ที อาร์ ก็คือมาจากเครื่องส่งนะครับ เป็น input input ก็คือ in ก็คือ out ออกจากนี่นะครับ ก็จะวิ่ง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 มาปุ๊บมาเข้า input ของเครื่องวัดสัญญาณนะครับ เข้า input ของเครื่องวัดสัญญาณ จาก input ของเครื่องวัดสัญญาณ ตัวเครื่องวัดนะครับ เขาก็จะทำหน้าที่ของเขา จากนั้นเขาก็ส่งมา dummy load ซึ่ง dummy load ตัวนี้ ถ้าเป็นนี้ก็เป็นหัว บี เอ็น ซี นะครับ แต่ตัวนี้เป็นหัว พี แอล แล้วก็เอามาใช้กับ พี แอล ซึ่งตัวนี้เป็น dummy load นะครับ ตัวนี้สามารถวัดได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ความถี่ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หกร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งวิทยุสื่อสารตอนนี้ก็ ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ผ่านตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องวัดสัญญาณ ตอนนี้ลักษณะ เราจะมาวัดดูก็คือ อ่า รุ่นนี้จะดีหน่อยนะครับ ก็คือสามารถวัดครั้งเดียวได้ทั้งค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ ได้ทั้งค่า Reflect ได้ทั้งค่า power นะครับ ในตัวเครื่องเดียวกันเลย วิทยุเครื่องนี้กำลังส่งก็คือประมาณ ห้า วัตต์ เราก็ตั้ง ตั้งเข็มตั้งเล้งนะครับ เล้งของเครื่องวัดนะครับ ไว้ที่ ยี่สิบ วัตต์ก็พอ แต่เครื่องนี้สามารถวัดได้ ยี่สิบ วัตต์ วัดได้ สองร้อย วัตต์ วัดได้ สองพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ ก็คือใช้วัดกับเครื่อง วิทยุ ชุมชนนะครับ ซึ่งเครื่องส่งที่มีกำลังวัตต์เยอะ แต่ในที่นี้เครื่องนี้ก็คือวัดไม่ถึงนะครับ เราก็ตั้งไว้ ให้มากกว่านะครับ ให้มากกว่าเครื่องส่ง ตัวนี้ก็ ห้า วัตต์ ตัวนี้เราตั้งที่ ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ เวลาเราดูนะครับ เวลาเราดูนะครับ เข็ม เข็มที่ขึ้นตรงนี้เขาก็จะมา ถึงจุดนี้ก็คือ ยี่สิบ วัตต์ แต่ตัวนี้เครื่อง ห้า วัตต์ เวลาเราวัดก็จะมาขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่ประมาณเลขห้า อ่า ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสีแดงข้างในก็คือจะเป็นค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ ส่วนที่อยู่ข้างนอกก็คือเป็นค่า Reflect ก็จะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด แปด เก้า สอง อันนี้สีแดงนะครับเป็น เอส ดับเบิลยู อาร์ ส่วนด้านนอกก็คือเป็นค่า Reflect ตอนนี้เราต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกดวัดให้ดูนะครับ กดปึ๊บ นะ พอกดมาแล้วนะครับ จะเห็นว่า เข็มตัวนี้ขึ้นอยู่ที่ประมาณสามวัตต์ ถ้าดูเส้นสีแดงข้างในนะครับ ซึ่งเป็นค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ส่วนข้างนอกก็จะเป็นค่า Reflect อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆนะครับ ไม่ถึง ศูนย์จุดสอง อันนี้ก็คือรูปแบบของการวัดสัญญาณนะครับ เราปล่อย อันนี้ลักษณะของการวัดตรงนี้นี่ จะวัดว่าจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นกับแรงส่งของของเครื่องวัดนะครับ ของเครื่องวัดสัญญาณ อันนี้ก็คือ ความแตกต่างนะครับสำหรับเครื่องนี้เขาก็จะวัดได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จบแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี้สามารถวัดครั้งเดียว กดครั้งเดียวสามารถรู้ทั้งสามค่า นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องเล็กตัวนี้นะครับ เครื่องเล็กตัวนี้ เครื่องเล็กตัวนี้นี่ลักษณะของเขา อ่าเขาต้องมีการ หาทีละค่านะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ตั้งมาที่ power ก็คือเราจะตั้งอะไร อันนี้เป็น forward ตรงนี้เป็น re reflect ตรงนี้เป็นปิดนะครับ เราก็จะตั้งมาที่การทำงานของเขาก็คือ forward ก็คือให้มันให้เขาทำงานนะครับ จากนั้นตัวนี้ตัวที่สองจะมี power มี cal ก็คือ calibrate แล้วก็มีตัวข้างล่างคือ เอส ดับเบิลยู อาร์ ตัวนี้ ถ้าสมมติเราจะวัด เราก็ต้องมาที่ตัวกลางก่อน ก็คือมา calibrate ก่อน อ่าส่วนตัวนี้ range range ของเขาคือจะมีสามวัตต์ มียี่สิบวัตต์ มีสองร้อยวัตต์ ก็คือสูงสุดวัดได้สองร้อยวัตต์ เราก็ตั้งไว้กลางๆก็คือยี่สิบวัตต์ ถ้าตั้งสามวัตต์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ก็คือที่จริงเขามีกำลังส่งอยู่ห้าวัตต์ เราก็ต้องตั้งให้มากกว่าของเครื่องส่ง ก็คือตั้งไว้ยี่สิบวัตต์
กางเกงก็
จากวันนั้นเราก็กดเพื่อที่จะ calibrate พอกดเข็มตัวนี้ก็จะดีดขึ้นมา อ่า ดีดขึ้นมาตัวนี้เป็นตัวปรับละเอียด เราก็จะปรับตัวนี้นี่ ให้เส้นสีแดงตรงนี้นี่ เข็มสีแดงตรงนี้นี่ มาที่จุดสูงสุด มาที่จุด calibrate นะครับ หมุนให้มันเกินก็ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องให้พอดีประมาณนี้ในการ calibrate ก็จะเป็นการ calibrate ที่ดีที่สุดครับ เป็นการ calibrate ที่ดีที่สุด จากนั้นเราก็ทำการวัดค่า เอ ส ดับเบิลยู อาร์ ก็คือกดลง เราก็สามารถอ่านค่า เอ ส ดับเบิลยูอาร์ได้
มันก็บ่ได้ให้เราเฮ็ดเบิด
ว่าค่า เอ ส ดับเบิลยู อาร์ มีค่าเท่าไหร่ ก็คือดูข้างบนนะครับ จากนั้นเราก็สามารถ
หึ
คลิปเดียวบ่ได้เลยหนู
มา ดูค่า power ได้
แต่
มันมันส่ง
ค่า power เราก็ปรับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ส่วนค่า power ค่าวัตต์นี่ จะดูที่ ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็คือ ยี่สิบ วัตต์ที่เราปรับ เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สาม วัตต์ ส่วนค่าที่สามก็คือค่า reflect ค่า reflect ก็ปรับมาตรงนี้ครับ ค่า reflect เราก็ดูค่า reflect จากเครื่องว่าค่า reflect ก็คือค่าสะท้อนกลับของสัญญาณนะครับที่กลับเข้ามาหาตัวเครื่องกลับมาหา พี เอ ว่าเขา reflect เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นการใช้เครื่องวัดสัญญาณนะครับ เราจะได้ทั้งการวัดเครื่องส่ง ได้ทั้งการวัด dummy load ได้ทั้งการวัดสายอากาศนะครับ อยู่ในวิชาเครื่องส่งวิทยุ แล้วก็วิชาสายส่งสายอากาศในตัวเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้ผู้เรียนนี่ทำเป็นรายบุคคลนะครับ ครูก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ
Bukan mah.